เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้นะครับในหลวงพระราชินีเตรียมพระราชทานเหรียญกล้าหาญให้กับทหารตำรวจที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ โดยทางด้านของพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับได้กล่าวถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับในห้วงเวลาที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้ทรงติดตามสถานการณ์มาตลอดนะครับโดยในกรณีที่เกิดความสูญเสียได้ทรงพระราชทานความช่วยเหลือและก็ล่าสุดนะครับรองราชเลขานุการในพระองค์ได้ติดต่อมายังกระทรวงกลาโหมมาถึงตนว่าพระองค์ท่านทรงห่วงใยเรื่องการพระราชทานเหรียญกล้าหาญว่าได้ดำเนินการอย่างไรเรื่องนี้กระทรวงกลาโหมได้เร่งรัดที่จะขอพระราชทานเหรียญให้กับทหารตำรวจตระเวนชายแดนและทหารพรานที่ร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับโดยหลักเกณฑ์จะคล้ายกันกับกำลังพลที่ปฏิบัติงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งการขอเหรียญกล้าหาญในครั้งนี้กำลังพลเข้าปฏิบัติการจำนวนมากกระทรวงกลาโหมจะรวบรวมเสนอไปในคราวเดียวกันเพื่อขอพระราชทานซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่พระองค์ท่านทรงห่วงใยกำลังพลที่ปฏิบัติงานอยู่พลเอกณัฐพลกล่าวว่าเหรียญจะไปถึงขั้นรามาธิบดีแลกเหรียญทุกระดับที่สามารถให้ได้ตามความเหมาะสมมีพฤติการที่สอดคล้องแต่เนื่องจากมีกำลังพลจำนวนมากตนได้ให้แนวทางไปว่าให้ขอไปสองลักษณะคือลักษณะเป็นบุคคลสำหรับบางคนที่มีความกล้าหาญดีเด่นแต่ถ้าหน่วยใดที่ปฏิบัติการเป็นหน่วยและมีความกล้าหาญจะพระราชทานเหรียญกล้าหาญระดับบนธงชัยเฉลิมพลเพื่อเป็นเกียรติยศกับกำลังพลหน่วยนั้นทั้งหน่วยนะครับขณะนี้กำลังพิจารณาด้วยความรอบคอบจะต้องไม่มีเรื่องที่ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทในกรณีที่พระองค์ท่านได้พระราชทานมาแล้วดังนั้นแม้จะเร่งรัดทำแต่ก็ต้องรอบคอบด้วยคาดว่าต้นเดือนกันยายนจะเรียบร้อยนะครับ